ดิฉันชื่อนางสาวปริตา ผับชมพู ชั้น ม ห้าทับสี่ เลขที่ ยี่สิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศใช้พระราชบัญญัติเลิกทาสรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งสองสี่ และพระราชบัญญัติ ลักษณะเกณฑ์ทหารรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งสองสี่ เนื่องจากในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น เมืองไทยมีทาสเป็นจำนวนมากกว่าครึ่งของพลเมืองในประเทศ เนื่องจากพ่อแม่ที่เป็นทาสแล้วลูกที่เกิดจากพ่อแม่ที่ตกที่เป็นทาสย่อมตกเป็นทาสต่อไป ทาสนั้นจะต้องหาเงินมาไถ่ตัวเอง มิฉะนั้นก็ต้องเป็นทาสไปตลอดชีวิต เพราะตามกฎหมายถือว่ายังมีค่าตัวอยู่ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด แก้พิกัดค่าตัวทาสใหม่โดยให้ลดค่าตัวทาสตั้งแต่อายุ แปด ขวบ จนกระทั่งหมดค่าตัวเมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปี และเมื่ออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีผู้นั้นจะเป็นอิสระ มีผลกับทาสที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นมา และห้ามมิให้มีการซื้อขายบุคคลที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีเป็นทาสอีก เมื่อถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ทรงออกพระราชบัญญัติเลิกทาสรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งสองสี่ ในลูกทาสทุกคนเป็นไทในวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ส่วนทาสประเภทอื่นที่มิใช่ทาสในเรือนเบี้ย ทรงให้ลดค่าตัวเดือนละ สี่ บาท นับตั้งแต่เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นไป นอกจากนี้ยังมีบทบัญญัติป้องกันมิให้คนที่เป็นไทแล้วกลับไปเป็นทาสอีก และเมื่อทาสจะเปลี่ยนเจ้าเงินใหม่ห้ามมิให้ขึ้นค่าตัว การสาธารณูปโภค พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปขุด ก่อพระฤกษ์ เพื่อประเดิมการสร้างทางรถไฟไปนครราชสีมา แต่ทรง เปิดทางรถไฟกรุงเทพไปนครศรีอยุธยาก่อน จึงนับว่าเป็นเส้นทางรถไฟสายแรกของไทย นอกจากนี้ได้โปรดเกล้าให้สร้างสะพานและถนนอีกมากมาย คือ ถนนเยาวราช ถนนราชดำเนินกลาง ถนนราชดำเนินนอก ถนนดินสอ ถนนบูรพา ถนนคุณากรรม เป็นต้น และโปรดให้ขุด คลองต่างๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางคมนาคมและส่งเสริมการเพาะปลูก การสาธารณสุข เนื่องจากการรักษาแบบยากลางบ้านไม่สามารถช่วยคนได้อย่างทันท่วงทันที จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน สองร้อย ชั่ง โปรดเกล้าให้สร้างโรงพยาบาลวังหลังต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลศิริราช เปิดทำการรักษาประชาชนเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด